มาเลย ไหนเนาะ
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
กินไม่อิ่มสักที
ไม่อิ่ม หมดเหมือนกันยายหมดแล้วครึ่งโล
กินได้ตลอด สวัสดีครับ พบเจอกับบ่าวลาวนะฮะ อยู่ที่สวนจตุจักรเช่นเดิม ให้อาหารน้องๆดู รอเพียบเลย ตอนนี้ก็มีคนมาให้เยอะนะฮะ
เออ ต้องให้กับมืออย่างเงี้ย
กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
แล้วเขาจะจำได้ ให้กับมือเขาจะจำได้แล้วเขาจะดมกลิ่นเลย ใช่ เขาถึง
ไม่หรอกถ้าไม่มีอาหาร <laughs> ถ้าถ้า ถ้าเขาไม่นี่ให้ ถ้าเขาไม่รู้จักคนเนี่ย กลิ่นคนเนาะเขาจำได้
ใช่ จำท่าเดินจำเสียงได้เลยนะพอเข้ามาปุ๊บ
อืม
หยุดกัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บวิ่งพรวดมาเลยโอ้โหเมื่อวานเลี้ยงไม่ทันไม่ไหว ฝนก็ตก
ตัวไหน เจอกันครั้งแรกนี่ไม่อยากเข้าใกล้เลยนะ วิ่งหนี
<laughs> เอาให้เขาคุ้นไง
อ่าครับ
ถือเอาไว้ให้เขาคุ้นเราอ่ะเดี๋ยวเขาก็เข้า ใช่
เอาเร็ว
ว่าไม่โดนกัดก่อนแล้วเหมือนกัน ใช่ หมดแล้วป้าหมดแล้วถั่วครึ่งโล กินดุมากเลยต้อง
โอ้โห ลงมาเยอะแยะเลย ปกติจะไม่เห็นอยู่บนต้นนี้นะ ดู ดู ฮะ ฮะ แอบมองเรา จะเดินมาทางนี้หรือเปล่าวะ นุชจะเดินมาทางนี้เปล่าวะ เอาเร็วๆ นุชจะเดินมาทางนี้หรือเปล่าวะ วนวนวนถึงรอบวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบดีใจ <laughs> เดี๋ยวเราไปให้เรื่อยเดินไปให้เรื่อยๆน้องจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ำแล้ว สวัสดีครับอ้าว ลงมาจากไหน ฮะ ลงมาจากไหนเนี่ย ฮะ เราเคยเจอกันไหม โอเค คิดถึงเจ้าแหวงแล้ว ไม่ได้เจอกันนานไปหาเจ้าแหวงดีกว่า ไปท่านผู้ชมไปด้วยกัน มาเจอ ใครเอ่ย ใครเอ่ย เอ๊ะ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 ใครเอ่ย ไม่เคยเห็นโอ้โห ครั้งแรกครั้งแรกเจอกันครั้งแรก ไปเรื่อยๆครับ จะถึงเจ้าแหว่งไหมล่ะท่านผู้ชม เดินไปทางนี้ต้องผ่านกลุ่มป่าสักเนี่ย ชุมชนต้นสัก เขาเรียกชุมชนต้นต้นสัก โอ้ จะรอดไหมวันนี้จะถึง เจ้าแหว่งไหมโอ้โหดูดูดูวิ่งเล่นน่ะกันใหญ่เลย ดูเห็นเรามาลงมารอเลย นะ <laughs> โอ้โหโหโห กันใหญ่เลยนะ ไม่ต้องลงมาไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาขึ้นไปขึ้นไป เออ ไปแล้วขึ้นไปอย่าดีใจเกินอย่าดีใจเกินอย่าอย่า ไม่ดีไม่ดีอย่าโอ้โห ดีใจเกินโอ้โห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  อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเทถั่วก่อน โอ้โหโหดีใจใหญ่เลยโอ้โหดีใจกันใหญ่ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ดีใจกันใหญ่เกิน ขอเทถั่วก่อน <laughs> ตกใจเหรอ เหนื่อยจังเลย เอาถั่วอยู่ไหน เอาไว้ให้เจ้าแหว่งพอ เอาไว้ให้เจ้าแหว่งมากนะ ไปเร็ว เอ้า โอ้โห ดู ท่านผู้ชม เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อ่ะ เอา อ้าวคนละเม็ดคนละเม็ดจ้าไม่ต้องแย่งกันโอ้โหโอ้โห ใจเย็นๆ โอ้โห โอ้โหจะหิวโหยมาจากไหน อืม อ้าวทางนี้มั่งเนาะ ทางนี้มั่งเนาะ มาเร็ว อ้าวทางนี้มั่งเนาะ อุชา ดีใจมารอตั้งนานเนาะ เอาใครก่อนใครก่อนเนาะ ใจเย็นอย่าแย่งกัน เอา อย่าแย่งโอ้โหเจ้าขาวเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยไม่ให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วยอ่ะ ตัวเล็ก เจ้าขาวนี่เนาะ เจ้าแดงคนช่วย งำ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 เอานกพิราบเอา เจ้าแดงคนช่วย โอ้ ไม่ทันใจหรือยังไง ไม่ทันใจหรือยังไง ไปไปขึ้นไป ไม่ทันใจหรือยังไง หิวมากเลย โอ้ย เห็นไหมไปเอามือขวาล่วงหมดเลย เดี๋ยวใจเย็นนก <coughs> เอาเอาทั้งนกทั้ง <laughs> แย่งกันเอา <laughs> ทั้งนกทั้งกระรอกแย่งกันเอาใครจะได้เอา เขาหิวแหละ ดูออก เอา ลงมาคาบเอาเลย อันน่ะ ไม่ต้องให้ป้อนลงมาคาบเอาเลยนะเนี่ยอยู่เต็มอยู่เนาะ เอาไม่ต้องคว้าไม่ต้องคว้าใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันก็เดี๋ยวมันก็หกอีกไม่ต้องคว้าโอ้โหอะไรกันเนี่ย ค่อยๆเออหยิบค่อยๆไม่ต้องรีบ นั่นแหละ โห รีบร้อนไปไหนดู ทางนี้เขานิสัยดีเห็นไหมเขารอ เขารอได้นี่ทางนี้นิสัยดีเขารอได้เห็นไหมเนี่ย ของทางนี้ก็คว้าเหมือนกันเหรอ เอาเอาเอา อ้าวตัวเล็กเร็วเร็ว ตัวเล็กเริ่มเริ่มมาเอาด้วยแล้วนะแต่ก่อนนี้ไม่กล้ามา เนาะ อ้าวเหลือทางนี้ เดี๋ยวทางนี้จะน้อยใจ ห้ามคว้าห้ามคว้า มัมมัม จะลงมาให้ได้นะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พวกเจ้าหกตัวห้ามแย่งกัน เบาๆ ห้ามแย่งห้ามแย่งห้ามแย่ง นู่นนู่นถั่ว โอเคครบกันทุกตัว เหนื่อยใจ เหนื่อยกายกับพวกเธอจริงๆเลย เอา กินไว เงียบงำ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 เอ้า ใครอะ เกาหัวด้วย เจ้าเทาเจ้าเทามาจากไหนเนี่ย ปกติไม่กล้ามาหาเราไม่ใช่เหรอเจ้าเทาเนี่ย งำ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห กี่ตัวเนี่ยอ๋อ มีเป็นสิบ เอ้า ให้เรียกเรามาเรียกเราเดินมาเรียกเรา <laughs> กลัวโดนดุต้องรีบขึ้นเลย อืม กลัวโดนดุนะเนี่ย ต้องรีบขึ้นเลยเอาตัวเล็กมา โอ้โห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  กล้องถ่ายไม่ทันเลยเยอะมาก เอ้า ใครอ่ะ เอ้าเอ้าอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องวิ่งมาขึ้นต้นไม้เลย ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นนี้เออ อืม เอามาสุดท้ายเพื่อนเลยนี่ เอา เหน็บให้ อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ ขอจับขอจับขอจับหน่อย อร่อยเนาะ จับหน่อยจับหน่อย ว้าวให้จับแล้วนะนี่อยู่นี่อยู่นี่ เออนั่นแหละ โอเคเก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแกะถั่วให้อีกโอ้โหให้จับแล้ว ว้าวให้จับแล้วทุกวันนี้ให้จับแล้วเนาะเดี๋ยวแกะถั่วให้นะเดี๋ยวแป๊บนึงมันหมดแล้วเหรอ อ้าว เดี๋ยว ใจเย็นนะ ฝั่งนี้ก็รอฝั่งนู้นก็รอ ฝั่งนี้ก็รอฝั่งนู้นก็รอ ตกลงยังไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแกะ ถุงถั่วให้ก่อน หลงรักเธอเข้าแล้ว เอา ให้เจ้าแหวงวันหน้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยให้เจ้าแหวงวันหน้า อืม ให้เจ้าขาวก่อน เจ้าขาวมาทีหลัง เจ้าเทา เจ้าขาวเหลืองๆออกเหลืองๆนะ ขนเขาแซมขาวเหลือง ก็น่ารักนะ หู หูเหมือนเจ้าแหว่งเลย เอ๊ะ เขาจะเป็นคอกเดียวกันกับเจ้าแหว่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ตกใจจับแรงไป ต้องเบาๆ เบาๆ อืม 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 โอ้ ตูดใหญ่นะเนี่ย แข็งแรงมากเลย ตูดใหญ่มากเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่กวนแล้ว เดี๋ยวให้ตัวอื่นก่อน แก เออ เออ เอา ใจเย็น ใจเย็นนะ ห้ามคว้าเนี่ย มา หยุดเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป หยุดเลย ไม่ต้องลงมา ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ไม่ต้องลงมา ขึ้นไป ขึ้นไปอีก พูดยากนี่ พูด ฟัง พูด ยากนะเรานี่ ตัวเล็กขึ้นมา อ้าว ตัวเล็ก ไม่ต้อง โอ้โห ตัวเล็กมาตามมาหาเลยเหรอ เมื่อ เราเจอกัน แรกๆไม่ ไม่ยอมให้ ให้ อ่า ไม่ยอมมาเอา เดี๋ยวนี้วิ่งมาหาเองเลยนะ ตัวเล็ก ตัวเล็กเริ่มชินแล้ว ตัวเล็กเขาเริ่มรู้จักเราแล้ว โอ้ตัวเล็กกินไวมาก อ้าว หลายตัวเนี่ยจะหมดแล้วแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องลงมาบอกว่าไม่ต้องลงมา พูดไม่ฟัง นู่ เดี๋ยวโดนไม้เรียว พูดไม่ฟังเดี๋ยวโดนไม้เรียว อะ ลืม ทางนี้ก่อน รอแล้ว รอนานแล้วเนี่ย เร็วเร็วๆหน่อย โอ้ เร็วๆหน่อย หนูหิวแล้ว งำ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  อันนี้ให้จับสบายใจเลย โอ้โห โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ย ฮะ มาจากไหนกัน หือ เจ้าแดง เจ้าแดงหลบหน้าหลบตา สู้เจ้าเทาไม่ได้เนี่ย ให้จับเนี่ย เทาให้จับตลอดเลยเนาะ งำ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  งำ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  อ่ะ อ๋อ อ่ะ เจ้าแดงมาจากไหนเนี่ยให้จับไหมเนี่ย ไม่ให้จับเหรอ นี่ทำไมให้จับอ่ะเอ้ยทำไมเขาให้จับอ่ะ <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วเร็ว ช้าเลยนะ อ่ะไม่ต้องลงมา <laughs> ตัวเล็ก เกินไปแล้วตัวเล็กไม่ต้องลงมาขึ้นไป โอ้โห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 ตัวเล็กนู่น มาเอา หมดพอดีเอากินเก่งมากทุกคน วันหลังต้องอ่าวันหน้าก็ต้องเอา อ่าสตรอเบอรี่มาฝากน้องแล้วแหละ หมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วขึ้นไป อ่าอย่าแย่งกัน ตัวเล็กมาเร็ว ตัวเล็กอ้าวตัวเล็กไปไหนวะ โอ้โหเอา เหลือสองเม็ดสุดท้าย โอเค เหลือเป็นแบบฝุ่นๆนะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นั่นแหละเล็มกินเอา หมดแล้วจ้าปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยหมดแล้วปล่อย โอเคโอ้โห ขอบคุณ เอฟ ซี เร็วๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้หมดแล้ว ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย เอฟ ซี เร็วบ๊ายบาย เอฟ ซี เร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย เอฟ ซี สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ